สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Chai Channel นะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งแปลงทดลองปลูกนะครับผม เป็นหยังคือว่าแปลงทดลองปลูก เพราะว่าหม่องนี้ผมเอาไว้ทดลองปลูกผักทั่วไปนะครับ ว่ามันงามบ่ มันใหญ่บ่ หรือว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันใหญ่ ปัญหาเกิดจากหยังแหน่ หยังซี้นะ แต่แปลงปลูกอีหลีผมน่ะ บ่ได้อยู่หม่องนี้นะครับ อยู่ทุ่งนาครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาไปเบิ่งครับว่าแปลงปลูกอีหลีของผมอยู่ไส แต่ตอนนี้ยังบ่เริ่มครับ แต่ว่า <coughs> โครงสร้างได้แล้ว แต่ว่ายังบ่เริ่มปลูกผักซื่อๆ นี่ครับ แปลงปลูก ทดลองปลูกของผมนะครับ สิมีชั้นวางนะครับผม ผมเฮ็ดเป็นชั้นวางแน่นหนาครับ กันล้มเนาะ ก็สิมีผักนะครับ อันนี้คือเสา เสาบ่ต้องเอาใหญ่นะครับ เสาของผมเอาไม้แบบธรรมดาครับ นี่ไม้ยูคาธรรมดาเนาะ อันนี้ไม้ เขาเอิ้นหยังวะ ไม้ท่ม ไม้ทมหรือหยังสักอย่างนะครับ ครับ หลังคาผมก็เอาไม้ไผ่ครับ แต่แบบนี้ผม อันนี้ผมเฮ็ดผิดพลาดนะครับผม อันนี้ให้เบิ่งว่าผิดพลาดนะครับ ผิดพลาดตรงไหน ผิดพลาดคือว่า ไอ้ไม้มันถี่โพดครับ นี่ผมย้านมัน ย้านผ้าใบปลิวเนาะ ย้านผ้ายางปลิวเถาะ ก็เลยใส่หลาย พอใส่หลายปุ๊บแล้วมันเฮ็ดให้บังแสงครับผม อันนี้คือข้อเสียของผมนะครับ ผมเฮ็ดผิดพลาดนะครับ นี่ครับ อันนี้มันผิดพลาดครับ ก็เลย แต่อันนี้ผักครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ บ่ส่งผลกับผักนะครับ ว่ามันผักมันก็งามอยู่เนาะ นี่ครับ มันก็มีเสานะครับ เสาผมมีหกต้น เอ้ย เก้าต้นนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือโครงสร้างนะครับ ที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ นี่ครับ พอมาอันที่สองนะครับผม นี่ อันนี้ผักกวางตุ้งมันบ่ค่อยมักแดดนะครับ ผมก็เลยเฮ็ดสแลนให้เนาะ นี่ อันนี้คือเห็นบ่ครับ ก็มีการทดลองครับ มีการทดลองก็ยามใช้จริงเฮาก็บ่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วนะครับ เพราะว่าผมลองเฮ็ดอยู่นี่แล้วว่ากวางตุ้งนะครับ กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ มันบ่มักแสงแดดปานใด แต่ว่าพวกสลัด สลัดจั่งซี้ พวกเรดโอ๊ก เรดอิหยัง เรดโอ๊ก แล้วก็กรีนโอ๊กจั่งซี้ มันมักแดดครับผม แต่ว่าบ่ได้มักความร้อนเนาะ อันนี้เข้าใจตรงกันเนาะ มักแดดแต่บ่มักความร้อนนะครับ ถ้าแดดร้อนมันบ่มักครับ นี่ครับ อันนี้คือมา ผมแก้ไขครับ เห็นบ่ ผมสิมีช่องว่างห่างออกมานะครับ ว่าให้แสงมันเข้าหลายๆ นะครับ อันนี้คือ อนุบาลนะครับ กำลังอนุบาลอยู่ อนุบาลผักนะครับนี่ อันชุดนี้คือสิเอาไปแปลงผักใหญ่ของผมนะครับ ที่ว่าอยู่ทุ่งนาครับ แต่ตอนนี้ยังบ่เริ่มปลูกครับ แต่ว่าโครงสร้างอิหยังก็ไคแน่แล้วครับ ถ้าผ้าใบอยู่ครับ ไอ้สั่งซื้อผ้ายาง อันนี้ผ้ายางดีครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะ ว่ามันดีจั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งว่าผ้ายางตัวนี้มันดีจั่งใด นี่คือครับ อันนี้คือผ้ายางเก่านะครับผม ผมซื้อตั้งแต่อยู่อยุธยานะนี่ มันก็ผ่านมาก็เป็นปี ปีกว่าแล้วมั้งนี่ นี่ครับ ยังดีเลย เอามาใช้ซ้ำได้ครับ เห็นบ่ ผมก็เลยสั่งซื้อซ้ำนะครับ เพราะว่ามันเหนียวครับผม มันเหนียวนะครับ มันบ่ขาดง่ายเนาะ ถืกแดดถืกหยังก็ อายุการใช้งานมันหลาย เขาบอกว่าอายุการใช้งานมัน 3 ปีครับผม แต่ผมว่ามันน่าจะบ่ฮอดดอก แต่ว่าน่าจะ 2 ปีกว่าก็โอเคแล้วนะครับ คือตอนนี้ผ่านไปแล้ว 1 ปีนะครับ ปีกว่าแล้ว คันอีกปีหนึ่งยังบ่ขาด แสดงว่าเหนียวอีหลีครับ นี่ครับ มันคือโครงสร้างนะครับ อันนี้คือให้เบิ่งความแตกต่างนะครับผม นี่มันถี่เนาะ ไอ้นี่ครับ พอมาตัวนี้ครับ เห็นบ่ มันสิห่างออก เห็นบ่ มันก็สิโป่งออก แบบว่ามันก็สิโล่งออกจักหน่อยนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือรีวิวไอ้แปลงผักนะครับ แปลงผักทดลองนะครับ หน้าบ้านนะครับผม นี่ครับ ผมเฮ็ดอยู่หน้าบ้านเนาะ แปลงผักผมเฮ็ดอยู่หน้าบ้านครับ อันนี้คือแปลงผักทดลองนะครับ บ่แม่นแปลงที่ผมสิปลูกอีหลี คือว่าที่ผมสิปลูกอีหลีมันสิใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับ เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นเฮือนเนาะ มันขยายยากผมว่า ผมก็เลยเฮ็ดเป็นแปลงทดลองนี่ครับ ทดลองว่ามันปลูกแล้วมันสิได้จั่งใดนะ มันงามบ่ นี่ครับ ผล เดี๋ยวผมสิอธิบายผลทดลองให้เบิ่งนะครับ อันนี้กรีนคอสนะครับ 30 มื้อนะครับ อันนี้ก็กรีนโอ๊ก 30 มื้อ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ถือว่าดีกว่าตอนอยู่อยุธยาอยู่เด้ นี่ แต่ว่าอันนี้หอมป้อมครับ ผักชีฝรั่งนี่ เห็นบ่ครับ ใหญ่กว่าตอนอยู่อยุธยาอยู่เด้ เพราะว่ามันได้แดด ได้แดดหลายนะครับ รู้สึกว่าผักไทยนี่มักแดด ไอ้ผักหอมป้อมมักแดด แต่ว่ากวางตุ้งอะบ่มักแดดปานใดครับ คันอยู่ในแดดอะสิสลบครับ คันอยู่ฮ่มจักหน่อยอะสิงาม นี่ครับ คือการทดลองนะครับเนาะ ทดลองแล้วก็ได้ผลแบบนี้นะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือพวกเรดโอ๊ก เรดคอส เอ้ย หยังวะ เรดโอ๊ก แล้วก็ เขาเอิ้นหยังนะ อิหยังวะ ผักดอกกุหลาบเขาเอิ้นอิหยังวะ บัตเตอร์เฮด นี่ครับ อันนี้บัตเตอร์เฮดเนาะ อันนี้คือบัตเตอร์เฮด ก็ใหญ่อยู่เด้ บัตเตอร์เฮดนี่ครับ ผลทดลองก็คือสรุปง่ายๆ ครับ ผักที่ผมเอามาปลูกใหม่นี่ ผักกวางตุ้งนี่ ต้องมีสแลนให้มันครับ คันบ่มีสแลนให้มันนี่ มันสิสลบครับ ถึงแดดบ่แฮงแต่มันบ่มักแดดแฮงนะ แต่ว่าพวกสลัดของประเทศนอกนี่มักแดดแฮงแต่บ่มักความร้อน นี่ครับ ผล นี่ครับ แต่ว่าดีที่สุดครับ ต้องมีหลังคาครับ ถ้ามีหลังคานี่ ฝนตกก็บ่เป็นหยังครับ ฝนตกก็ซ่อยได้ครับ บ่เสียหายหลายครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับเนาะ ภาพรวมแปลงทดลองปลูกนะครับผม แปลงทดลองปลูกอันนี้ ว่าผมปลูกได้แล้วก็เลยเฮ็ดเป็นแปลงทดลอง คืออยู่ท่งนาที่ผมสิเฮ็ดนะ ก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับ แต่ว่าสิใหญ่กว่านี้จักหน่อย แล้วก็ผมก็สิพัฒนาไปเรื่อย หม่องใดเป็นข้อเสีย หม่องใดเป็นข้อดี ผมก็สิเก็บเอาไปต่อยอดไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ มื้อนี้ก็คือจบแค่นี้แหละครับ สำหรับช่อง Chai Channel นะครับ ก็ต่อไปผมก็สิพาไปเบิ่งไอ้แปลงผักที่ผมเฮ็ดไว้อยู่ทุ่งนานะครับ ก็คันไผอยากฮู้ว่าเป็นแบบใด หรือว่าแบบสิน้อยสิใหญ่ หรือว่าแบบบ่เวิร์กจั่งซี้ก็กดติดตามนะครับ กดติดตามช่องผมไว้ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ ครับ จากนี้ก็คือสิเบิดแล้วเนาะ ก็สิเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ นะครับ ที่รับชมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Chai Channel ให้แหน่เด้อครับเด้อ ครับ สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม